รีบหยิบลอตเตอรี่ด่วนนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาล เขียนเลขให้สามตัวแดงๆนะคะ ปู่ฤาษีเขียนเลขให้สามตัวแดงๆนะคะ สามตัวเน้นๆจัดไปนะคะ เป็นเลขโชคลาภรัฐบาลไทย งวด สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ งวด สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ บอกได้เลยนะคะท่านผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เข้ามาแล้วแชร์ไปแชร์ไปนะคะท่านผู้ชม แชร์ไปแชร์ไปนะคะ พยายามฟังให้เข้าใจนะคะ จะได้ไม่สงสัยนะคะ จะได้เฮงๆรวยๆปังๆยกช่องไปเลยนะคะ หลายวันแล้วนะคะมะลิไม่ได้มาถ่ายทำนะคะ เพราะว่ามะลิเพิ่งไปช่วยงานขาวดำมาเพิ่งเสร็จงานนะคะท่านผู้ชม มามาค่ะท่านผู้ชมมาดูเลขสามตัวเน้นๆแดงๆรวยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขโชคลาภปู่ฤาษีท่านเขียนให้วันนี้นะคะ งวด สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดูดีๆ ดูชัดๆนะคะ จะอธิบายให้ฟังนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้มีช็อตเด็ดนะคะ พยายามดูให้จบคลิป เพราะว่ามีช็อตเด็ดนะคะ มามาค่ะท่านผู้ชม ปู่ฤาษีท่านเขียนว่า พรรษา ยี่สิบเจ็ด ยติหนึ่งนะคะ ปู่ท่านเขียนว่าพรรษา ยี่สิบเจ็ด ยติหนึ่งนะคะ จะเป็นไปได้ไหมนะคะท่านผู้ชม มาพิจารณาช่วยกันนะคะ จะเป็นเลข สองเจ็ดหนึ่ง นะคะ จะเป็นไปได้ไหมนะคะ สองเจ็ดหนึ่ง นะคะ สวยงามนะคะท่านผู้ชม ถ้าเป็นเลขสามตัวนะคะ สองเจ็ดหนึ่ง นะคะ หรือว่าจะเป็นสองแปดได้ไหมนะคะท่านผู้ชม จะเป็นเลขสองแปดได้ไหมนะคะ เพราะว่าปู่ท่านเขียนพรรษา ยี่สิบเจ็ด ยติหนึ่งนะคะ ก็เป็นเลข สองแปดนะคะ เป็นเลขสองแปด เพราะว่าเพิ่มอีกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม แต่แอดมินชอบนะคะ สองเจ็ด นะคะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งและสองแปดนะคะ แอดมินชอบนะคะ บางทีดูชัดๆนะคะ ดูดีๆนะคะท่านผู้ชม คล้ายๆเป็นปริศนาก็ว่าได้นะคะ แต่แน่นอนนะคะท่านผู้ชมเลขสวยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภร่ำรวย สำหรับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้รวยๆไปเลยนะคะ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะสำหรับเลขปู่ฤาษีงวดที่ผ่านมานะคะ งวดหนึ่งกรกฎาคมนะคะศูนย์ห้าเข้าเต็มๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถศูนย์ห้านะคะ ก็เข้าเต็มๆนะคะ ตัดเล่นเข้าเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชม หรือว่าเป็นเลขปริศนาธรรมนะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ เข้าเต็มๆนะคะ ถ้าเราตัดเล่นนะคะ หรือเลขอักขระยันต์เจิมกระเป๋านะคะ เข้าเต็มๆเลยศูนย์ห้านะคะ ถือว่าแน่นอนนะคะศูนย์ห้าปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาล งวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆนะคะ สำหรับความฝันนะคะ ก็ไปเข้าเลขออมสินสามตัวนะคะ เข้าสามตัวเลยสุดยอดนะคะ ความฝันปู่ฤาษีที่ผ่านมานะคะ อันนี้มะลิพูดความจริงทุกอย่างนะคะท่านผู้ชมลองย้อนกลับไปดูคลิปเดิมๆได้นะคะ ก็จะได้ไม่สงสัยนะคะ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านทักเข้ามาทางเฟซทางไลน์บอกว่า มีโชคลาภกับปู่ฤาษีงวดที่ผ่านมานะคะศูนย์ห้าเน้นๆเลยนะคะ แล้วก็มีคณะที่มาให้ปู่ฤาษีท่านเจิมกระเป๋าให้นะคะ ปู่ท่านก็เขียนให้เป็นตัวเลขอยู่ในกระเป๋านะคะหนึ่งศูนย์ห้านะคะ ตัดเล่นได้ศูนย์ห้าเน้นๆนะคะ มีโชคลาภดีใจกับท่านผู้ชมนะคะ อันนี้มารีพูดถึงงวดที่ผ่านมานะคะ งวดหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม เข้าเต็มๆเลยศูนย์ห้านะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะท่านผู้ชม ช่วงนี้ฝนตกดีไหมคะ สุขภาพท่านผู้ชมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับสายบุญนะคะ เอฟ ซี ช่องมะลิ CHANNEL ทุกท่านนะคะ จะได้ร่วมกันสร้างศาลาวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ และที่ได้ร่วมกันสร้าง วัดวาอารามให้มีความเจริญนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ มะลิขออนุญาตบอกข่าวดีข่าวสิริมงคลนะคะ ปู่ฤาษีท่านบอกมาว่าท่านจะสร้างเสาธรรมบันดาลนะคะ เสาธรรมบันดาลนะคะ เป็นเสาแกะสลักหินนะคะท่านผู้ชมมีจำนวนสี่เสานะคะ เป็นเสาขนาดใหญ่นะคะ เสาหินนะคะ เรียกว่าเสาธรรมบันดาลนะคะ จะเป็นรูปธรรมจักรอยู่ที่หินสี่ทิศนะคะ แกะสลักรูปธรรมจักรใส่เสาหินสี่ทิศนะคะ จำนวนสี่เสานะคะ เสาธรรมบันดาลนะคะท่านผู้ชม บันดาลโชคบันดาลลาภนะคะ บันดาลความมั่งมีสีสุขนะคะ บันดาลความสมปรารถนานะคะ เป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่นะคะ ผู้ใดที่มีความปรารถนานะคะ อยากจะร่วม ร่วมบุญนะคะนะคะในการสร้างเสาธรรมบันดาลนะคะ เป็นเสาแกะสลักหินนะคะท่านผู้ชม เชิญร่วมบุญได้ที่บัญชีวัดโดยตรงนะคะท่านผู้ชมตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ